คือกำลังจะบอกว่านี่ป้าป้าแขนด้วนคือจริงวันนี้กล้องใหญ่ใช่ป่ะนัดที่ไปเจอป้าชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ
ใช่ครับ เป็นเป็น
วันพระวรรณนารี
เอ้ยเอาบีเข้ามาคุยได้ป่ะบีไปหาอีกคนไงบีอยู่ป่ะ ได้ไหมได้ไหมเรียกมาพร้อมกันเลยคือสุดท้ายป้าแกมาทำงานขอทานถูกป่ะนัด
ครับตอนตอนแรกไม่รู้ครับพี่เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เราเห็นเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่กำลังอยากจะขอออกเพราะว่าตอนที่เรามองไปเนี่ยโทษทีนะพี่เราไม่เห็นแขนอีกข้างหนึ่งเพราะเนื่องจากมันยืนปะปนกับผู้คนน่ะเยอะมากของชาวกัมพูชาที่กำลังจะออกเราก็เลยพยายามจะเก็บภาพก่อนแต่ด้วยต้องขอบคุณโซเชียลจริงๆพี่เพราะด้วยหน้าของป้าเนี่ยอาจจะมีเอกลักษณ์หรือเปล่าก่อนหน้านี้แล้วเคยเป็นข่าวหรือเปล่าเลยทำให้โซเชียลวันนี้จับผิดและเห็นโป๊ะและผมเพิ่งจะมาเห็นทีหลัง
ตอนแรกยังไม่รู้ใช่ไหม อืม เพราะวันนี้วันนี้วันนี้จริงๆเนี่ยคือไม่ใช่หน้าแกเป็นเป็นจุดเด่นหรอก
อืม
ท่าแกเนี่ยแหละคือมันเรียกแขก
อืมครับ
คือคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะป้าที่ไปเยอะๆอยู่หน้าด่านเขาด่าอะไรนะตอนนั้นอ่ะ ฟังเสียงในกล้อง
คือคือคือเขาไม่ได้ด่าเขาไม่ได้ด่าคนไทยนะพี่ไม่ได้ด่าคนไทยเขาไม่ได้ด่าเจ้าหน้าที่ไทยแต่เขาบอกว่าเขากำลังฝากสื่อสารไปหาฝั่งของเจ้าหน้าที่ทางการกัมพูชาว่าวันนี้ไทยเปิดแล้วไทยยอมแล้วแต่ทำไมคุณไม่ยอมให้ให้คนของฝั่งเราเนี่ยเข้าไปสักทีเขาบอกว่าให้ไทยเนี่ยเปิดเถอะเปิดเสียทีแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปแล้วไปขอฝั่งกัมพูชาว่าฉันจะเข้าประเทศเอง
เออ ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกนัดเพราะตอนแรกคือด่านเนี่ยมันไม่ได้เปิดถูกป่ะวันนี้ด่านไม่ได้เปิดแล้วที่นัดบอกว่ามีมีคนมารอคือไงคือเหมือนกับรอรอรอเพื่อจะเสี่ยงดูว่าเราจะเปิดหรือเปล่าเงี้ยเหรอ
ซึ่งเขา ครับ ถูกครับ จริงจริงๆแล้วอย่างนี้พี่มันมันมีการสื่อสารผิดพลาดในกลุ่มของชาวกัมพูชาที่หน้าด่านแล้วก็รวมไปถึงสื่อสารมาถึงกรุงเทพด้วยนะพี่
อืม อืม
บอกว่าวันนี้คือไทยจะเปิดให้สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วปิดที่ยี่สิบนาฬิกาคล้ายกับของเมื่อวาน
อันนี้ใครพูด
คนก็เลยมา
อันนี้คือใครพูดไม่รู้
อ่าในในกลุ่มชาวกัมพูชาที่เขาพูดกันนะครับ
อ๋อข่าวลือ
ใช่มันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยทั้งมาทั้งรถไฟวันนี้ที่ที่บรรยากาศที่ผมเขียนคำบทเข้าไปนะฮะมีทั้งรถไฟมีทั้งแบบขบวนที่มาเป็นกลุ่มอะครับพี่มารอตั้งแต่เช้าแล้วคิดว่าจะไปได้ แล้วปรากฏว่ามันไม่มีมาตรการวันนี้ไม่มีเลยพี่ไม่มีแม้ว่าจะเปิดหรือจะปิดเลย
ไม่แป๊บนึงนะแล้วถ้าเวลาเราจะรู้เนี่ยว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่คือเขาจะเขาจะบอกไหมหรือว่ายังไงหรือเจ้าหน้าที่คืออยู่ๆปึ้งก็คืออ้าวเปิดแล้วนะอย่างนี้เลยหรือว่ายังไงหรือจะบอกล่วงหน้าก่อน
จะจะมีจะมีหนังสืออย่างเป็นทางการครับพี่อย่างฝั่งไทยเนี่ยคือชัดเจนก็คือกองกำลังบูรพาซึ่งก็จะเป็นคนอ่า
อ๋อ
firm แล้วก็เป็นคนเซ็นลงนามมาปุ๊บหนังสือเนี่ยก็จะถูกมาถึงหน้าด่านหน้าด่านก็จะมีการประกาศบอกทั้งโทรโข่งทั้งลำโพงที่เขามีอยู่ครับก็บอกว่าชาวกัมพูชาเดินทางได้คนไทยเดินทางได้มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ทุกวันพี่แล้วก็เปลี่ยนเนี่ยทุกทุกชั่วโมงทุกๆวินาทีที่ที่มันเกิดเหตุการณ์หน้าหน้าด่านเกิดขึ้นนะครับอย่างวันนี้เอง
ไม่ประกาศคือออกมาเสร็จแล้วไงคือเขาแปะหรือเขาประกาศส่งไปไปยังไงนัดเช่นประกาศออกมา
ประกาศประกาศประกาศแล้วก็เอาเอาข้อความพวกนี้ครับฝากสื่อไทยช่วยกันกระจาย
อ๋อ
ครับ
เออเออเออแล้วป้ามายังไงคือสงสัยคุณผู้ชมเห็นหน้าป้าแล้วนะที่แบบเยอะๆเนี่ยคือไอ้คำพูดนี่คือเขาบอกไงขอให้เราเปิดเพื่อเขาจะข้ามไปกัมพูชาเองเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับคือคือประโยคเนี่ยบางทีเราฟังเหมือนโทษทีนะฮะว่าเหมือนเป็นการกำลังตำหนิในเรื่องของระบบของฝั่งเราแต่จริงๆแล้วถ้าไปฟังดีๆพี่เขาจะบอกว่าไทยอ่ะเขายอมแล้วแต่ขอให้คุณเปิดและให้ฉันไปได้ไหมแล้วเดี๋ยวฉันไปถึงหน้าด่านนะครับฉันจะไปคุยกับทางการของฉันเอง ขอแค่คุณเปิด
ซึ่งมันก็ไม่ได้โดยหลักมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกมันไม่ได้พี่โดยหลักไม่ได้
มันคืออธิปไตยมันคือความมั่นคงของชาติอยู่ๆยายป้าจะมาบอกเปิดนะเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขมร
ครับ ครับ
คือโดยหลักอันนี้บอกคุณผู้ชมนะมันทำไม่ได้คือถ้าป้าทำได้คนเดียวเนี่ยต่อไปมันวุ่นหมดไม่แต่ป้ากำลังบอกว่าเปิดเดี๋ยวเขาจะข้ามไปเอง อ่ะแล้วยังไงแล้วทำไมอยู่แกถึงวีนขึ้นมาตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือแกเนี่ยผมผมมองว่าแกมารอตั้งแต่เช้าเพราะว่าไอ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 ล็อกที่เราเห็นเนี่ยฮะที่มีการอ่าพูดถึงเนี่ยฮะมันเป็นช่วงเวลาที่ด่านตมเนี่ยครับเขาเขาจะให้คนเนี่ยออกจากจุดตรงนั้นไปเพื่อที่จะข้ามไปยังจุดที่จะมีการตรวจพาสปอร์ตนะครับแต่ป้าเนี่ยน่าจะไม่เป็นกลุ่มแรกๆที่มาตั้งแต่เช้าจึงทำให้อยู่เป็นอันดับต้นๆได้ครับคือพอไปอยู่อันดับต้นๆแสดงว่าคุณต้องมาตั้งแต่เช้าคุณต้องมาไม่ไม่เกิน สิบโมงคุณถึงจะอยู่ในห้วงห้วง จุดที่เป็นกลุ่มคนแรกๆได้ครับและปรากฏว่า พอป้าเนี่ยเริ่มขยับขยับเข้ามาตอนแรกก็ยังไม่ลุกฮือนะทุกคนนั่งนิ่งๆทุกคนนั่งนิ่งๆไม่มีไม่มีท่าทีว่าจะแบบไม่พอใจหรือจะจะมีปฏิกิริยาแบบนี้แต่จนกระทั่งนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ
ถ้าตามข้อมูลถ้าตามข้อมูล
ตอนนี้คุณชมพูนุชเข้ามาด้วยพี่บีเข้ามาด้วย
ครับ
พี่บีเปิดกล้องนิดนึง อ่าโอเคมาแล้วโอเคก็คือเมื่อกี้เราเราเล่าถึงป้าอยู่เนาะคุณป้าอ่ะพี่นัทต่อได้เลยครับเมื่อกี้นี้ตอนที่เขาเดินเข้ามาตรงจุดที่มันต้องมาตามตามทางอ่ะอ่ะ
ครับพอพอมาถึงจุดตรงนั้นนะคือเข้าใจว่าป้าเขารอตั้งแต่สิบโมงจนกระทั่งพอถึงสิบเอ็ดอ่าสิบเจ็ดนาฬิกานี่มันเจ็ดชั่วโมงโดยประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงและเขาคิดว่าณเวลานั้นน่ะน่าจะไปต่อได้ประตูควรจะเปิดแต่ช่วงนั้นอ่ะมันมันไม่ถูกเปิดมันไม่มีประกาศมันไม่มีอะไรออกมาเลยจนกระทั่งถ้าจำไม่ผิดคือช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีคือช่วงแรกที่ป้าลุกขึ้นมาแล้วก็เริ่มโทษทีนะถ้าฟังก็คือเหมือนพยายามปลุกปลุกปั่นใช้ภาษานี้ว่าปลุกปั่น
อืม
พยายามให้ชาวกัมพูชาที่อยู่หน้าด่านทั้งหมดเนี่ยช่วยกันมีเสียงแรกทีแรกคือขึ้นมาก่อนผมก็ตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคนกัมพูชาเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเอาคลิปมือถือแรกเนี่ยไปถ่ายที่หน้าด่านก่อนเจ้าหน้าที่ให้ผมมาถอยห่างออกมาเขาบอกว่าให้ถอยห่างออกมาเพราะกลัวว่าระหว่างนั้นชาวกัมพูชาจะไม่พอใจแล้วทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะกระทบต่อตัวของสื่อตัวของผมที่อยู่หน้าด่านและแม้กระทั่งอาจจะมีการทำลายแผงกั้นตรงนั้นออกมาผมก็ถอยร่นออกมาจากนั้นเริ่มได้ยินเสียงของผู้หญิงก็จะประมาณว่าฉันจะกลับบ้านฉันจะกลับบ้านขอให้เปิดเดี๋ยวนี้ซึ่งก็เป็นไปตามคลิปเป็นไปตามข้อมูลของวันนี้เลย
อืม
ฉันจะกลับบ้านเปิดด่านเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่ให้ฉันไป ฉันจะไปคุยกับฝั่งของ ทางบ้านฉันได้ยังไงคือประเด็นจะประมาณนี้แล้ววนอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งพอผ่านจากช่วงที่ผมอยู่ปุ๊บทุกๆช่องก็เริ่มที่จะมารุมแล้ว พอพอมีเริ่มมีสื่อเยอะขึ้นถูกไหมเสียงของป้าก็เริ่มดังขึ้นคนกัมพูชาก็เริ่มส่งเสียงฮือกันมากขึ้นจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาโทรโข่งเนี่ยมาประกาศ
ไม่
แต่ถ้าย้อนกลับไปตรงนั้นผมยืนยันนะว่าผมไม่เห็นแขนของป้าคนนี้ใช่ครับ
อยากรู้ว่า
พี่นัทหยุดก่อนพี่นัท
ใช่ครับ ครับ
อยากรู้คือป้ามากับใคร ป้ามากับใคร
คือคือตอนแรกผมคิดว่าป้ามากับผู้หญิงคนนึงเสื้อสีเหลืองนะพี่
คือเขาไม่ทีมคนเขมรมาใช่ไหม
จะเป็น อ่าไม่ครับดูดูจากลักษณะคือเหมือนต่างคนต่างมาแล้วมาเจอกันที่หน้าด่านนะตรงจุดนั้นแต่แต่ป้าเนี่ยจะสนิทกับผู้หญิงคนนึงเสื้อสีเหลืองวันนี้คือตอนตอนที่ป้าออกเนี่ยน่าจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมแพนกล้องไปแล้วไปติดเขาพอดีอ่ะ น่าน่าน่าจะมีบางภาพถ้าถ้าสมมติถ้าเราลื้อดูดีๆน่าน่าจะมีในในเฟรม
ทำไมทำไมตัวป้าเยอะเยอะเยอะตั้งแต่ห้าหกโมงแล้วพอเขาเปิดด่านป้าไม่กลับอ่ะทำไมป้ายังยืนรออยู่ที่ด่านอ่ะเพื่ออะไร
ตอนนั้นเท่าที่สังเกตนะพี่เพราะว่าเข้าใจนะว่าพี่ตอนที่เรารายงานสดเนี่ยน่าน่าจะออกไปแล้วน่าจะเกินกว่าห้าร้อยคนถูกไหมคือคนออกไปแล้วเกินห้าร้อยคนแล้วผมกำลังเดินสวนเข้าไปเนี่ยเดินสวนเขาเพื่อที่จะกลับออกไปอีกฟากหนึ่งของของด่านตมป้ายังยืนเก็บของยืนเหมือนจัดแจงอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะพี่จนกระทั่งเจอไมค์ของผมเนี่ยไปไปจิ้ม
ป้ามีสัมภาระไหม
ป้ามีสัมภาระครับพี่มีกระเป๋ามีกระเป๋า
ป้ามีกระเป๋า
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แต่ตอนที่เห็นป้าเหมือนไม่มีของเลยนะ อ่ะต่อต่อต่อแล้วไงต่อ
ครับเหมือนเหมือนตอนที่ผมเข้าไปถึงหน้าหน้าด่านตรงนั้นป้าจะมีพัดลมตัวหนึ่งฮะแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าใบหนึ่งแต่ระหว่างนั้นเหมือนป้าก็กำลังเหมือนคุยกับใครสักคนหนึ่งจนกระทั่งไปเจอไมค์อะครับผมไปจิ้มถามว่าป้าเป็นไงแล้วสรุปแล้วดีใจไหมที่จะได้กลับบ้านแล้วเขาหันกลับมาตอบผมว่าดีใจใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเขาจะพูดภาษาของบ้านเขาเองซึ่งตอนหลังจากนั้นผมไม่รู้แล้วว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง เหมือนพยายามว่าฉันจะไปแล้วฉันรีบคุณเลิกถามฉันได้แล้วแต่หลังจากที่พอพ้นผมไปเนี่ย
ไม่ แล้ว
ก็ก็ไปติดด่าน
ล็อกตัวแกได้ไงตอนนั้น ถามไม่
เจ้าหน้าที่ไปล็อกตัวแกได้ยังไงตอนนั้นรู้ไหมหลังจากที่เดินผ่านเราไปแล้วอ่ะ
อืม
คือคืออย่างนี้ครับอันนี้อันนี้นอกรอบจริงๆเลยลับหลังข่าวจริงๆผมผมเพิ่งไปรู้มาเมื่อสักครู่นะครับก็คือผมถามพี่ๆว่าเอ่อทำไมถึงถึงเลือกที่จะไปตรวจสอบป้าจนกระทั่งรู้ว่าป้าเนี่ยไม่มีเอกสารไม่มีไม่มีหนังสือเดินทางเข้าเข้ามาเลยเขาบอกว่าก็ด้วยความที่ป้าเป็นเขาเรียกว่าเบอร์เบอร์ต้นอ่ะเบอร์ตองหรือว่าเป็นถูกจับตามองว่าคุณคือคนที่กำลังปลุกปั่น มันจะมีอยู่สามคนฮะก็คือจะมีป้าเสื้อสีแดงที่ยืนอยู่ด้านหลังของของคุณป้าคนนี้คนนี้คือโดนเรื่องของพาสปอร์ต พาสปอร์ตคืออยู่เกินนะฮะอยู่เกินก็โดนโดนรวบไปด้วยนะครับแล้วคุณป้าคนข้างหน้านี่ก็คือคนที่ว่า แขนแขนแขนด้วนนะฮะแล้วก็ส่วนอีกคนนึงคือพี่เสื้อสีเหลืองที่จะมีมีปากมีเสียงพอสมควรนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยสามคนนี้ก็เลยเป้าเป้าหมายว่าเดี๋ยวขอตรวจก่อนว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงกันแน่ใช่ไหมว่าว่ามันอัดมันมันมีพิรุธตั้งแต่แรกอะแต่ปรากฏว่าพอไปขอดูพาสปอร์ตป้าไม่มีแล้วป้าก็คือไม่มีเอกสารอะไรยืนยันเลยป้าก็เลยไปเกมตรง ด่านสุดท้ายที่ที่ไม่มีสแตมป์ออกอะฮะเพราะว่าตอนออกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการออกจากฝั่งไทยไปกัมไอ้ฝั่งไทยไปกัมพูชาเนี่ยจะมีสองประเภทสามประเภทด้วยซ้ำล็อกเส้นทางหนึ่งเนี่ยจะเป็นสำหรับคนไทยนะครับล็อกกลางเนี่ยสำหรับคนที่มีพาสปอร์ต นะครับจะขึ้นบันไดเลื่อนไปอย่างดีเลยไปห้องแอร์ด้านบนอย่างดีเลยมีพาสปอร์ตแต่จะมีประเภทกลุ่มที่สามคือพวก boarding pass จะเป็นประเภทที่ คนที่อยู่ชายแดนนะฮะอย่างอย่างฝั่งไทยก็คือพวกอารันถูกไหมฮะจะมี boarding pass เป็นเล่มสีเขียวๆแต่ฝั่งกัมพูชาก็จะเป็นเล่มที่พิเศษขึ้นมาเล่มสีเขียวๆเหมือนกันก็อยู่ในฝั่งของบ้านเขาก็คือฝั่งปอยเปตดังนั้น คนที่จะออกเนี่ยมันจะมีอยู่สามล็อกแต่ป้าเนี่ยดันไปดันออกล็อกที่เป็น boarding pass และป้าก็ไม่มีพาสปอร์ตก็เลยทำให้ถูกล็อกณเวลานั้นคือมันไม่มีเอกสารยืนยันตัวเองไงไม่มีพาสปอร์ตไม่มี boarding pass และไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยเพราะว่าตอนที่ผมไปถึงโรงพักอ่ะผมก็ไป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 เปิดดูกับร้อยเวรเมื่อสักครู่นะฮะเขาไม่มีเอกสารยืนยันตัวเองออกไปเลยครับ
ทำไมแกไม่ออกไปตั้งแต่ตอนเปิดด่านตอนนั้นอ๋อแกแกเข้าช่องผิดเหรอหรือว่าไง
มาเหมือนเหมือนเหมือนแกม้วนกลับมาแล้วก็มาคุยกับใครสักคนหนึ่งตรงจุดนั้นนะฮะจุดเดียวกันกับที่แกกำลังโยโยโยอยู่ตรงนั้นนะพี่ อยู่อยู่พักใหญ่เลยฮะ
ป้าแกเหมือนแกกับระบายคนออกเพื่ออะไรแกเหมือนกับคนแบบเอาออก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 
ถ้าถ้าดูจากพฤติช่วงเวลานั้นพฤติกรรมของเขาเหมือนคล้ายเขากำลังมีการจัดแจงแล้วก็กำลังระบายพรรคพวกที่เป็นกัมพูชาครับเหมือนให้ออกไปก่อนแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ออกไปได้นะนะโทษทีนะเป็นญาติหรือเป็นกลุ่มคนรู้จักเขาหรือไม่เพราะเหมือนเขาพยายามหยิบช่วยหยิบช่วยยกช่วยเหมือนระบายคนก่อนนะฮะก่อนที่ที่ที่มันจะแตกตอนที่ตอนที่ผมเข้าไปถึงและที่ใหม่นั่นนะพี่
อืมอืมอืมแสดงแสดงว่าตอนตอนนี้ก็คือพรุ่งนี้เห็นบอกว่าปรับห้าร้อยใช่ไหมของป้าคนนี้
อ่าไม่ครับเคสเคสของคุณป้าคนนี้คือพรุ่งนี้ส่งตัวแต่ตอนนี้ถูกฝากขังชั่วคราวอยู่ที่สภ.คลองลึกแล้วจะส่งเวลายังไม่ชัดเจนเพราะเมื่อกี้ผมถามร้อยเวรอยู่แต่จะมีการส่งตัวไปให้กับตมแล้วตมก็จะใส่รถคุมขังแล้วก็ผลักดันออกไปทันที อันนี้คือกรณีของเคสป้าแล้วส่วนของคุณป้าที่โอเวอร์ครับจะต้องขึ้นขึ้นศาลก่อนไปถูกปรับก่อนว่าคุณขาดมากี่วันแล้วคุณก็สามารถเอาเอกสารนั้นกลับ
เขาเรียกว่า ด้วนเลยป้าแขนด้วนเนี่ยยังไงป้าแขนด้วนเนี่ย
อ่า
อ่าคนคนคนนี้คือยังไงก็คือถูกผลักดันออกนอกประเทศครับ
ก็คือจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
วิ แล้วถูกขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ก่อนครับเบื้องต้นว่าคุณคุณมีประวัติเรื่องของการเข้าโดยผิดกฎหมายคุณก็จะถูกขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ที่หน้าตมไว้ก่อนครับ
แล้วของบีอ่ะของบีที่ไปเจอเป็นไงบ้างอ่ะ
ที่บางกะปิ
แกขอทานมานานยัง
น่าจะนานแล้วค่ะพี่เพราะว่าถ้าตามข้อมูลจริงๆอ่ะคนที่ให้ข้อมูลที่ดิฉันไปถามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอป้าคนนี้ตั้งแต่ตัวเขาเองแบบอายุแค่ประมาณแบบสิบกว่าขวบเองอ่ะ
โอ้
ใช่คือตั้งแต่สมัยที่รถไฟฟ้าตรงเส้นบางกะปิอ่ะยังยังไม่มีรถไฟฟ้าเขาบอกแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเจอนั่งอยู่บนสะพานลอยแล้วตอนหลังเนี่ยเหมือนพอมีรถไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาไล่ก็เลยไม่เห็นป้าอีกเลยแต่ก็รู้ว่าเหมือนป้าก็ยังอยู่แถวๆนั้นคือคนนี้เขาให้ข้อมูลว่าคือเขาก็เสียใจเพราะว่าเขาให้เงินตลอดอะไรเงี้ยตอนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมาเห็นในข่าวเขาก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีว่าทำไมแบบป้าไปทำ
เองเหรอหรือนั่งเฉยๆเลย
นั่งนั่งค่ะพี่นั่งที่สะพานลอยแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยน่าจะย้ายมาตรงตลาดแล้วเพราะวันนี้ที่พี่ไปเจอเพราะมีคนบอกพิกัดว่าน่าจะอยู่แถวตลาดบางกะปิเนี่ยตรงที่ไปเจอเขาก็บอกว่าป้าก็คือมานั่ง มานั่งแต่เหมือนจะมีแก๊งเขานะคะไม่ใช่เป็นป้าคนเดียวอ่ะเหมือนเขาน่าจะมีแบบ แก๊งกัมพูชาของเขาอะที่มาด้วยกัน แล้วก็ไปนั่งอยู่ในตลาด
แล้วรายได้ดีไหมบี
รายได้ก็คือสี่ห้าร้อยอ่ะน่าจะเป็นอย่างต่ำนะคะเพราะว่าคนที่ไปไปคุยมาวันนี้เขาก็บอกว่า คือป้าปกติพอป้าป้ามานั่งตั้งแต่เช้าถึงเย็นป้าก็กลับบ้านเช้าอีกวันหนึ่งป้ามาป้าจะเอาเหรียญน่ะมาแลกมาแลกที่ร้านเขาคือเอาเหรียญมาแลกเป็นแบงก์อะค่ะที่ร้านเขาประมาณครั้งละสี่ห้าร้อยเขาก็เลยกะประมาณว่าวันหนึ่งเนี่ยต่ำๆก็ต้องสี่ห้าร้อยแน่ๆที่ป้าได้อะเพราะป้าเอาแลกเอาเหรียญมาแลกตลอดแล้วไม่ใช่แค่ร้านเขาร้านเดียวไปแลกร้านอื่นด้วย ส่วนใหญ่ในตลาดก็คือรู้จักกันป้าคนนี้แต่ว่าไม่ได้รู้จักชื่อค่ะ
เขาเขาปกติเขาพักกันอยู่ที่ไหนเขารู้ไหมฮะ
คือที่พักไม่ชัดเจนค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเขาก็มาเช้าแล้วก็กลับเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นพอเป็นกัมพูชาพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่อ่ะไม่ได้ไปถามรายละเอียดแต่เท่าที่เห็นก็คือคนก็สงสารเยอะด้วยความที่เขาอาจจะพิการด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนก็ให้เขาเยอะ
น้องบีป้าเป็นหัวหน้าแก๊งเปล่าวะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะพี่ว่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งหรือเปล่าแต่ป้ามาเหมือนแบบอาจจะมีผู้ชายอีกคนนึงที่ป้าอีกคนนึงเขาให้ข้อมูลว่าก็เคยเห็นว่ามีผู้ชายอีกคนนึงมานั่งแล้วป้าก็เหมือนเข้าไปทักทายลักษณะว่าเหมือนก็รู้จักกันน่ะ
ป้ามีผัวป่ะป้ามีผัวไหม มีป่ะ
หัวไม่ชัดเจนนะพี่ไม่มั่นใจ
อะไรนะ
ไม่ไม่ชัดเจนค่ะแต่มีแบบคนที่มาด้วยกันแบบก่อนหน้านี้เขาบอกมันเหมือนบางทีก็มากันเป็นแก๊งแบบคนรู้จักกันแก๊งกัมพูชาอย่างเงี้ย
อะไร
แล้วตอนขอทานแกปากแจ๋วไหมปากแจ๋วมันตอนแกแหกปากอยู่หน้าด่านป่ะ
น่าจะไม่นะคะเพราะว่าคนแถวนั้นก็บอกคือคือแกก็ไม่ได้คือ
แป๊บแป๊บแป๊บนะมีคนดูบอกว่าเขาเป็น
พูด
แอล จี บี ที คิว เหรอเหรอ
เหมือนเหมือน
คนบอกโทษนะไม่ได้อะไรภาษาง่ายๆคือเป็นทอม
เป็นทอม
มีคนพูดเข้ามาเยอะมากเลยนะบอกเขาเป็นทอม
อ๋อ
อ๋อ
ของเขาหรือเปล่าคะ
ป้าเป็นรองประธานกลุ่มแพลตินัมคืออะไรวะ ป้าระดับอะไรระดับพรีเมียมเหรอหมายถึงว่าขอทานแบบขึ้นระดับยอดอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อป้าเป็นระดับแบบหัวอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อเหรอ มีคนบอกเป็นซอฟต์พาวเวอร์เขมร
เป็นแบบ downline อะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกว่าเป็นสายลับนะมีคน
เออ
upline
บอกว่าเป็นสายลับ
ไม่แล้วพวกผู้ชายไปไหนหมดอะตอนนี้ผู้ชายของป้าไปไหนหมด
ไม่เจอใครเลยค่ะพี่วันนี้เหมือน ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลว่าช่วงที่เริ่มมีข้อพิพาทกันนะคะช่วงนั้นที่หึ่มๆกันน่ะพวกเนี่ยขอทานอ่ะหายไปหมดเลยอ่ะจากตลาดอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้ามากวาดล้างหรือว่าตัวเขาเองแบบกังวล เรื่องความปลอดภัยหรือยังไงหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยเจอแล้วเขาบอกประมาณแบบสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เจอเลยค่ะ
ที่เขาบอกเป็นสายลับ
เออไม่แน่
อืม
แล้วช่วงนี้ขอทานมีป่ะที่ตลาดบางกะปิอ่ะ
ตอนที่ตอนที่ตอนที่ลงไปดูไม่มีเลยค่ะไม่เจอเลย
มีป่ะ ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
แสดงว่าหายไปเลยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าหายไปตั้งแต่ช่วงเนี้ยช่วงทึ่มๆกันเนี่ยค่ะ
แต่ว่าคนพวกนี้มันต้องมีที่พักอยู่อ่ะชาวบ้านบอกว่าเขาพักอยู่ที่ไหนพวกขอทานพวกนี้
ชาวบ้านยังไม่ได้ให้ข้อมูลนะคะไม่ชัดเจนแต่คิดว่าถ้าเกิดก็ก็ไม่แน่ว่าอาจจะแบบเก็บตัวก่อนไม่กล้าออกมาหรือเปล่าช่วงนี้ เพราะเห็นที่ผ่านมาคุณกันจอมพลังเขาก็เหมือนไปทำเรื่องขอทานเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่คือเขาเห็นตรงแถวๆบางกะปินี่คือตลอดเลยใช่ไหมถ้าเป็นป้าคนนี้
ใช่ ใช่ใช่ป้าคนนี้ก็คือจะเจอตรงบางกะปิแต่ละแต่หายไปหลายเดือนแล้วนะที่ที่เขาบอกอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าย้ายไปตรงจุดอื่นหรือเปล่า
อืมนี่มีคนบอกว่าเห็นแถวๆลาดพร้าวก็เห็นป้าคนนี้
บอกว่า
ก็มีหลายที่
อืม
ต้องเอาคนนี้นะขอทานมีเยอะนะเออต้องเอาแบบคนนี้เลยคนนี้เลยตัวแบบตัวก๋ากั่นเลยอ่ะเออ
คน คนเนี้ย อืมแกเคยสร้างปัญหาไหมตอนที่อยู่ตอนที่เขาเห็นกันนะ
ตัวพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่เคยเจอนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปคุยไปสนทนาอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วว่าเห็นแค่ว่าเขามานั่งขอทานอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาเห็นอีกทีก็คือในข่าวเลยเขาก็จำได้ว่าใช่แน่ๆคนเนี้ย
แล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านด่านเนี่ยแสดงว่าถ้าวันนี้ไม่มีข่าวอ่ะคนผ่านด่านไปเราก็จะไม่รู้ว่าใครคือแก๊งขอทานถูกไหมนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่เพราะว่าถ้าเกิดถ้าไม่มีคนช่วยจับโป๊ะแล้วก็ไม่ไม่มีใครทันสังเกตนะครับก็ก็คง น่าจะหลุดไปแล้วแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยผมว่ามองว่าน่าจะหลุดยากเพราะว่าเขาไม่มีเอกสารยังไงคือเขาก็ต้องโดนฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเอกสารยืนยัน
นะแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะที่ต้องตามต่อนั่นหมายความว่าถ้าเขาอยู่ไม่เขาเขามีเอกสารเข้าเมืองไหมก่อนหน้านี้
ถ้าวันนี้เท่าที่ผมคุยนอกรอบนะฮะก็คือคาดว่าน่าจะมีการใช้ช่องทางทางธรรมชาติพี่มันเลยทำให้มี record เข้า
แล้วแล้วป้ามาเช่าห้องอยู่ได้ยังไงตั้งหลายสิบปี ป้ามาอยู่ได้ยังไงในประเทศไทยตั้งหลายสิบปี แล้วห้องป้าอยู่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามต่อ
ครับ
ผมถามคุณป้ามาอยู่ได้ยังไงตั้งนานถูกไหมเอกสารไม่มีเลยอ่ะแล้วป้าได้วันละห้าห้าร้อยเดือนหนึ่งเท่าไหร่หมื่นห้า
อืม ใช่ครับ
ขั้นต่ำเกินห้าร้อยอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
คือรู้สึกช่องไหนนะคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เขาแบบเขาไปนั่งขอทานอ่ะแล้วเขาทดสอบว่าเขาจะได้รายได้เท่าไหร่ เขาได้เป็นพันน่ะและอย่างป้าแขนด้วนจะได้เท่าไหร่แล้วผู้ชายที่มาขอนี่คือไงสภาพเหมือนกันไหมบี
ไม่แน่ใจค่ะเขาบอกแค่ว่าเป็นผู้ชายแล้วก็มานั่งขอ เหมือนเหมือนเป็นที่ประจำของเขาอะค่ะแต่คุณป้าเนี่ยเหมือนป้าคนเนี้ยเขารู้ว่าคนนี้มานั่งประจำเขาก็เลยจะไม่ไปนั่งทับที่กันก็จะแค่ทักทักทักทายตรงนั้นแล้วเขาก็จะเดินเข้าไปในตลาดเหมือนแบ่งกันนะพี่ไม่ได้แบบนั่งนั่งที่เดียวกันทั้งหมดอะค่ะจะกระจายกันนั่ง
อืม